สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ก็นอนอยู่บนเตียงนะครับ แต่นอนไม่หลับ สี่ทุ่มสิบหกนาทีแล้ว นอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าแมงมันกัดฟัน แมงกินฟันฉัน ฉันปวดฟันตรงนี้ เนี่ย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  Leute, ich kann nicht schlafen, meine Zähne hier schmerzt. เนี่ย gibt etwas meine Zähne hier. สงสัยแมงกัดฟันฉัน ฉันจะต้องไปแคะแมงออกก่อน Leute, hab nicht schlafen. Ja, ich habe etwas Zahnschmerz. สงสัยจะเคาะออกหมดทั้งปากละ ถึงจะไม่ปวดอีก อันอันก็ออกฮะ Leute, ich muss meine Zähne wegmachen vielleicht, weil habe ich wieder Zahnschmerz. โอ้ย ฉันปวดฟันจังเลย Ich hab Schmerz, meine Zähne Schmerz. โอ้ย Was soll ich machen, Leute? Vielleicht Medikament nehmen. Leute, hilf mir. หรือจะเอาเชือกมาผูกดึงออก ตอนที่เป็นเด็กๆ อยู่ประเทศไทยเอาเชือกแล้วก็เอาสากเนี่ย เอาสาก ดึงออกเลย เชือกผูกที่ฟัน แล้วก็ผูกที่สากกระเบือ แล้วก็ดึงด้วยเท้าเรานะครับ หัวนิ้วโป้งเท้าเนี่ย ดึงพรวดเลยฟันกระเด็นออกมาเลยนะครับ ต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่า หรือจะต้องไปหาหมอเนี่ย ไปหาหมอดีกว่าเนาะ กลัวว่าเกิดว่าเราไปทำอย่างนั้นแล้วมันเลือดไหลไม่หยุดเดี๋ยวตายเปล่าเนาะ อดทนเอาไปหาหมอดีกว่า ปวดฟันแท้ๆ Meine Zähne schmerzt.